SUV ระดับพรีเมียมนะคะ กับตัว Honda CRV สองจุดสี่อี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ลูกค้าราคาหายไปจากป้ายแดง หกแสน กว่าบาทเลย ใครหารถไว้ใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะ ค่าตัวเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน นะคะ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โล OPTION เนี่ยให้มาแบบครบๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้จากโรงงาน จอ Android Air Auto ปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าลูกค้าสภาพ body ภายในเนี่ยถือว่าสวยมากๆ ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ รุ่นนี้เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ลูกค้า ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ประตูด้านหลังเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ หรือรับชมให้จบคลิปลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถ SUV ระดับพรีเมียมนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะเป็นตัว Honda CRV สองจุดสี่อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า OPTION เนี่ยให้มาแบบล้นๆเลยนะคะ ลูกค้า แถมราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รุ่นนี้นะคะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะ ค่าตัวเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดขึ้นไปนะคะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไม่น้อย OPTION ล้นๆเลยลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หนึ่งขอไข่ทอทงหกหนึ่งสามแปด กรุงเทพมหานคร คันนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะเป็นแบบ Full แอล อี ดี โคมไฟเดิม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับไฟ Daytime นะคะ แถมมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้แบบสวยหรูเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้น รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะ ยางปี สอ องพันยี่สิบสี่ ใช้งานเนี่ยยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างก็เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน เรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ เป็นรถ SUV ระดับพรีเมียมนะ คันนี้ เจ็ด ที่นั่งด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ลูกค้าอยู่ที่เพชรยนต์แค่นี้เองนะ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ลูกค้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามือเดียวนะคะ ลูกค้า ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว มาดูภายในของรถกันนะคะ ลูกค้าสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าบอดี้กว้างๆ OPTION เนี่ยให้มาครบเลยนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ จอ Android Air Auto เกียร์ Auto ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ ลูกค้ามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์ดู OPTION ของรถกันนะคะคันนี้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ รถหน่วยงานมือเดียวคันนี้ ไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองลูกค้า สภาพเดิมๆสวยๆ จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้านี่ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าปรับองศามุมมองได้ สาม ระดับเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีกล้อง blind spot ด้านข้างให้ด้วยนะ ตรงกระจกด้านซ้ายนะคะ เวลาที่เราตีไฟเลี้ยวนะคะ เขาก็จะมีกล้องโชว์มาให้เนาะนี่ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานใช้โหมดประหยัดน้ำมันได้นะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อย เบรกโฮมีมาให้นะคะ ลูกค้าเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอดี้ภายในกว้างๆเลยนะ เบาะหนังคู่อาเบาะหนังนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนี่ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ ประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้เยอะเลย แถมคันนี้นะคะ ปี ยี่สิบ ปีใหม่อยู่ด้วยนะคะ เลขไมล์ก็ยังน้อยอยู่นะ การใช้งานถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีแอร์ด้านหลังให้ มีที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังให้นะคะ เบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ ตรงกลางก็ดึงลงมาเป็นที่พักแขนหรือว่าที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้านี่ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันสปอร์ตเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะ อย่างที่นัดบอก เรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้เลยนะ ลูกค้ารับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวย คุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย Honda CRV สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ เจ็ จ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่มีผ่อนชำระพวกบัตรเครดิตเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปผ่อนดีผ่อนตรงเนี่ย ออกรถโดยใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายของรถนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนี้เห็นชัดเจนเลย โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่สภาพสวยๆเลยนะ ไฟท้ายนะคะเดิมนะ มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวประตูด้านหลังเนี่ยค่ะ ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเขาเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์คลิกให้ด้วยลูกค้า เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆรถเนาะ มาจะเปิดรถด้านหลังกุญแจอยู่ใกล้ตัวแล้วก็เตะไปตรงเซ็นเซอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เขามีระบบเซ็นเซอร์คลิกมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะนี่ OPTION ล้นๆเลยลูกค้า ด้านท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เบาะด้านหลังปรับพับอยู่นะลูกค้านี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ ตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ เดิมๆไม่มีรอยถอดหรือว่าร่องรอยการไขนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ body ด้านล่างนะคะนี่ ด้านล่างเขามีในส่วนของที่เก็บของอีกเนาะ พวกเอ่อน่าจะเป็นพวกล้ออะไหล่นะคะ ลูกค้า ครบเลย สภาพสวยมากนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก เป็นรถ SUV ระดับอ่าพรีเมียมเลยนะคะคันนี้สวยๆหรูๆนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ ลูกค้าประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้ หกแสนกว่าบาทนะ เปิดตัวป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน วันนี้อยู่แค่ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ไมล์ก็น้อยนะ สภาพก็สวยนะ ไม่มีช้ำเลยเป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะคันนี้ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเดิมนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยเขยิบเขยื้อนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆนะ การันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนกระจกเดิมทุกบานด้วย โลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจนนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าติดต่อหานัดได้ตรงได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดนอกห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ มาแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบเลยนะคะ ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงานโลโก้มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คคือเดิมทุกตำแหน่งเลยนะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ ลูกค้าฉงวนกันความร้อนมีอยู่นะคะ รูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะ ลูกค้า สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนนะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ หรือว่ามองหารถครอบครัวไว้ใช้งานก็แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โล ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นรถ SUV ระดับพรีเมียมเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ